ปลาตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ ไฟมาดูปลานี่ลูกไฟมีตัวใหญ่น้องพ่อทอมาดูปลานี่ลูกนี่ปลาตัวใหญ่เลยลูก มาดูนี่ ไฟมาดูไฟ ไฟ ไฟ มาดูปลานี่ มีตัวใหญ่
โอ้โหย โอ้ใหญ่เนาะ
บรรยากาศดีเนาะ ไป โอ้ส้มโอก็มีครับ ส้มโอ ส้มโอขาวน้ำผึ้งลูกละ150บรรยากาศดีเหมือนกันนะนี่เนาะ คุณแบงค์ ยอดเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีนะลุงเนาะ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับผม
ไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ
เอาเหรียญ10กับพ่อ
ธรรมชาติแล้วเนี่ย
อ่ะยืนกับตาเอ็นหน่อย
เท่าไหร่แม่
ยืนกับตาเอ็นก่อน
อันนี้ลูกเย็นอยู่นี่
มีไหมเหรียญ10ฮะ อ่ะหยิบมาให้พี่
ลูกอันนี้
มาให้น้าไฟด้วยหยิบมาสอง
เรามาคืนพ่อหน่อยนี่โอ้ปลาตัวใหญ่นะครับ โอ้บรรยากาศดีอยู่เนาะ สมประมาณไก่เนาะป่าเนาะ
นั่นน่ะแอนนั่งริมๆฝั่งนู้นก็ได้นะลูก
ครับครับผม
ฝั่งไหนลูกฝั่งนี้ก็ได้
ปลาตัวใหญ่
จะเอาบรรยากาศไหนนั่งได้หมดเลยครับ
ได้นะครับผมนะ
อยากได้เป็นแบบนี้หรือแบบนี้
ง่ายๆครับ ยังไงก็ได้ครับผม <laughs> ครับ โอ้ โอ้โห บรรยากาศ ตกชวา ไปให้ปลา บรรยากาศดีนะลุงเนาะนั่งเลยครับลุง โอ้ไฟให้ปลาเหรอเนี่ย เอาให้น้องไหมน้องพ่อทอเนี่ย
ไม่เลี้ยงเอง
โอ้ มีแต่เยอะ ยิ้มหน่อยครับคนสวยยิ้มหน่อย นี่ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ
ตะเพียนหมด
มาป่าคุณไทยให้ไทยกับร้านป่า คุณไทยให้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้โหสวยครับครับผม
ค่ะ ไหนจะเอาฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
ครับผมครับ โอ้ปลาเยอะเลย ปลาดุกหน่อยนะลูกเนาะ
ไหว
สบายแล้วครับนี่โอ้ ปลาธรรมชาติของผมว่าเนี่ยเนาะ
ธรรมชาติก็นี่ก็แม่น้ำ
เออ ใช่ไม่เลี้ยงไม่อะไรมาธรรมชาติเลย ตัวใหญ่เนาะโอ้ธรรมชาติเลยใช่ไฟทางเท่าไหร่ลูก เออ ผู้ปลาธรรมชาติตัวใหญ่นะลูกเนาะ
ไม่ได้เลี้ยง
ครับ โอ้ยยังอีก มานอนเมืองไทยเอานอนมันบ่ได้เอาอะ <laughs>